Access to the biohazard container.
ซ้ายซ้ายซ้าย
สองตัวมี
ไอ้เหี้ย
ช้าแบบ
ดึงตัวเองขึ้นมาดึงตัวเองขึ้นมา
Protect the biohazard container.
อ้าวอยู่นี่อ่ะอ้าวอยู่นี่
One OpFor remaining.
Warden main เหรอ
Stop the hostiles from securing the container.
เอาดิบูมมันเข้ามาดิ เออ พับโลพับโลไอ้สัตว์มันพับโล
Op 4 eliminated. Mission successful.
นี่พับโลยิงเนาะ
อันนี้ป่ะ
ระยะอะไรเหี้ย
ไอ้โม1 billion IQ ไอ้สัตว์
ไม่ใช่
ตั้งใจมันตั้งใจแบบตั้งใจเล็งอะ
ไม่เอาดีกว่า
ยิงขาซ้ายแต่โดนอยู่ขาขวา
10 seconds.
เดี๋ยวกูจะ ทำสิ่งที่ควรไม่ควรทำเลย โอ้ยเคียนี่ไอ้สัตว์สิ่งไม่ควรทำ
ฆ่าตัวตายไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้เล็งผิดด้าน
เอาเรื่องว่ะ
มองพลาดไปนิดนึง
บูม เรา one tap แม่นลองลงมาจากมิมารีไม่ใช่เหรอ เราสองคนอะ
กำลังจะเช็คขวาได้ตาย
ไอ้ที่เมาส์หลุดไอ้สัตว์แล้วแม่ง
ตัวนึง
แย่จัง
โอ้ได้แต่คลิปได้แต่คลิป
ขวาสุด
ชิปได้ชิปนะ
เฮ้ย
Four eliminated.
ตีหัวตาเดียวอ่ะฮัลโหล
ทำไมกูยิงไปแล้วอ่ะแล้วมัน
เดียว
ยิงหัวพี่ยืนหนึ่งครับ
ทำไมกูยิงไปแล้วไอ้มอสไม่โดนอะไรเลยอ่ะ
กระสุนมันยังไม่ออกเลยนะ
เออ ผี
Come on man โอ้
ตายห้าว ห้าวหมดตีไปยี
ห้าวหมดอะ
Friendly mission successful.
ห้าวหมดเลย หิวคือ
เหตุทุกอย่างเกิดจากความหิวไม่ได้เสียว
ขี้แตก
หน้านี้
ไม่ตาย
นี่สเปรย์นี่กูพีไฟไม่โดนนะไอ้เหี้ย
พี่ฮิวหน่อยพี่ฮิวหน่อย ตังแซบไหล
The fuck แสงแสบไหมโบ
แม่งไม่โดนสักทีไอ้เหี้ย
Four eliminated.
อะไร
ซีโฟ
โอ้แล้วก็บึ้ม
เหรอขอดูหน่อยดิความช้า
ถ่ายรูป
รูปหน้า
เฮ้ยใครสะบัดกูวะ มีวาคิลี่
วาคิลี่วาคิลี่ เออวาคิลี่ใช่ใช่ใช่วาคิลี่วาคิลี่ไอ้เหี้ย
โดนซีดอ่ะ
ระเบิดกำแพงกำแพงแม่งแตกแม่งมาหากูเฉยเลยเอ้ย มดกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไป ฮึบ โอ้ไอ้ก๊อฟโอ้
เหี้ย
หลัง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 
โว้ละ
อ่า yes
ใครมา
Sensor activated.
โอ้
โอ้ โอ้ไอ้เออ
ราคาชูรถต่ำรถทำงาน
โอ้เอา
รถซิ่ง
Heartbeat sensor deployed.
โอ้โอ้ do this
Last stop standing.
อ๋อไอ้เหี้ยเผา
ไกลจังวะ
เดี๋ยวเพิ่งรีบตาย
พี่ขวาขวาขวา โอ้ โอ้
ทีโฟมันไกลอย่างวะ กูอยู่สุดมุมห้องกูยังโดนเลยเฮีย เลือดละ10น่ะ
ล็อกเอ็มล็อกไอ้ดอทพี่โหลดโปรแล้ว เฮ้ยเอามารู้เอามารู้
มาแน่นอน
เคดอนยังกับเด็กแว้นเลย
เหี้ยกระสุนหมด
One friendly operator
ไม่โดนเลย
มา
อะไรอ่ะ
ทำไมกล้องกูไม่ติดวะไอ้เหี้ย
แตกไง
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ติดเหี้ยอะไรวะมันยิงทิ้งไปแล้วไอ้ห่า
ตกใจหมด
หายแล้ว
เฮ้ยบุ
หายแค่ไอ้
ซ้ำไม่ต้องซ้ำกันนะ มันลุกขึ้นมาแล้ว
ไม่ต้องมาต้องมา
Four remaining.
ทำไม
Four eliminated.
โอ้เต็ดไอ้เหี้ย
โมห้องเคโม
ทำไมไม่
ดีเหมือนกัน
หน่อย
นี่โคตรดีเลย
กัดนั้นได้เลยนะนั่นนะ
กูจะกดยิงแล้วแม่งยิงไม่ทัน
เฮ้ยว่ากระโดดลงมาไม่ระเบิดเลย
มันเพิ่งปากไงไอ้เลเซอร์ยังไม่ออก
เออ
อ๋อ
รู้รู้
ไหนวะเนี่ย
นู่น ถามไม่
คิดว่าเขาจะมากันฝั่งไหนนะ
5 seconds
เพื่อนทำไมก็ไม่แตกอ่ะ
Op 4 has failed to find the biohazard container.
แต่ลองซีโฟดิ
เสียงแน่นนะมัน
อะไรนะพี่
เสียงแน่นปะ
แน่น
เสียงแล้วอะ
เมื่อกี้แน่นเลยดังแป๊ก
เสียงปืน
เสียง
เอาหายไปแล้ว
ยิงก็ทิ้งยิงก็ทิ้งยิงก็ทิ้ง ยิงไอ้ก๊อฟทิ้งยิงไอ้ก๊อฟอื้ออื้ออื้อไม่โดนไม่โดนสักนัดไอ้เหี้ยเลยของมึง ไปไอ้เหี้ย คางกันให้ตายไปคางนึงโอ้
โยกูเอ้ย
แล้วหนึ่งนั้นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบบตัวคนอื่นหนึ่งนั้น
จะท
พอทีเล่นดีๆไหมมันต้องยิงไอ้ก๊อฟ
ไปแล้วเว้ยดอนเดี๋ยวกูมาตอนกลางคืนคนไลฟ์เข้าอ่ะ
ำมาดิ
หลัง
ไม่ทันเลย
ไอพี่ก็
ไม่ถ่ายสารคดีเลยเนี่ย
มึงเห็นปืนกูอ่ะมัน
อะไรขนาดนั้นกูเห็นไหมสัตว์
กูไม่รู้
ไปเลย go go go
ตึง
เอาเลือดไป
ซ้ายซ้าย
โอ้ ฮะ
เป็นอะไร
รอเลย
One op 4 remaining.
เฮียใครตกใจแล้ววะ
ไอ้หมอไง กูนอนรอเลย
ใจเย็นนะ
ไอ้เหี้ยลูกสาว
Secure the container.
ทำไมอยู่ดีๆกูกลายมาเป็นฝ่าย attack อ่ะ
รู้ไหม
เขาเป็นฝ่ายแท็กที่โดนเปิดเผยตำแหน่งอ่ะ
น่าเสียดาย
อยู่ดีๆกูกลายเป็นฝ่าย attack เฉยเลย
Mission successful.
อะไรก็หาไม่เท่าไอ้หมออ่ะกูบอกแค่นี้แหละ
กูยังตกใจเลยไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไป
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เฮ้ย เฮีย
กูไม่อยากเป็นฝ่าย
ปืนหนายิงปืนหนา
ใครยิงกูยังไม่ได้ทำเหี้ย
กูได้ยินเสียง
Container once the threat is
กูเลยยัดระเบิดเข้าไปอ่ะ
ดอนเล่นเลย
Securing the container. Secure the biohazard container. Op 4 last stop standing.
ไอ้มอสเจ็บอยู่
ไม่กี่คน
โอ้
Down to one
มอสเจ็บไอ้มอสเจ็บอยู่
Hostile activity.
ก่อน
Neutralize the threat.
อุ้ยพ่อมึง ร้อนได้กี่คน
เล่นมึงจะเล่นก็เล่นได้อะ
มันจะตื้อเลย
งูไอ้ก๊อฟโดนงู
เออ
ไม่ยิงไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ก๊อฟโดนงูไอ้ก๊อฟโดน
แดกระเบิดอร่อยเลย
Op 4 last stop standing.
เป็นไงโมรู้ฟังกู
ผมไม่เห็น
Op 4 eliminated.
บาย
Mission successful.
อืม มา
เนี่ยไอ้เฮียเนี่ยเดี๋ยวกูขอดิไอ้เฮียเนี่ยกูขอดิ
ไม่ให้ไม่ให้แล้วกลับแน่ไม่ใช่
Secure the room. Protect the bio container.
อยู่นี่
พี่เก็บให้กูก่อน
ใจเย็น
ว่าไม่มีเวลาให้กู
โอ้โหชิงกลับหลังไว้ด้วยเหี้ย ลงมา ไม่ต้องนั่งย่อลงมาเลย
ยิงไม่โดน
จะตีไปไม่ดิ
Found the biohazard container.
ถ้ายิงไม่โดนเลยว่ะพี่
โดนปะ
Op 4 last stop standing.
จะตายได้ไงวะ
แล้วมา
กันคนอับปีก็กันไปเข้า
ขอหน้าตัวท้ายขออินเตอร์หน่อยนะ
พวกมึงแข่งมาแข่งกันนานเลย
Has been compromised.
เฮ้ยคุยพี่ไม่โดนตั้งเม็ดเลยเพราะอะไรวะมันดีเลยหรือไม่โดนวะ
เฮียคุมได้แล้ว
ไอพี่ลูกซองต่อดิพี่
พี่คุมปืนได้ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ไอ้นี่ยืนนิ่งๆกูยิงไม่โดนไอ้สัตว์
ปืนได้เฮีย
เดี๋ยวกอลีนูปะ
กอลีนู
ไอ้บูมบูมพิมพ์แบบกอลีนูนะ
นี่
ไอ้ดอทหาเกินไปแล้วมึงอ่ะ
ไม่เดินเลยสักเม็ด
อยากเห็นคิวแคมมากถ้าไอ้ดอทฆ่าได้
Subscribe with notifications on or Pepe will be sad.